กูได้แน่นอน
กูเจอคนปีนต้นไม้อยู่อะ
อม มันดำมันดำอมลงคนริ้นหนึ่งกลมวง เลียฮี
แปลกแปลกแปลกๆเอาอยู่มา
เอ้ยหล่นลงมาเป็นกระบี่กระปาดฟ้า
บีกูเจอคน
โอเค วีกูไม่เหลืออะไรละ
<laughs> มึงเอากระบี่มึงคืนไป
อ๋อมึงเกี่ยวเหรออ๋อทำไมมึงให้กูเสียงวะ
กูโยนเขาของทอดมึงไปเองแหละเมื่อกี้
เอ้าไม่กูเสียงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มึงเห็นภาพปะล่ะ
ไม่เห็น
กูเลย
กดตัวนี่การพนันไม่คนรวย การพนันไม่ทำให้ใครรวย การพนันทำให้แค่แรง
มึงเป็นใครเนี่ยเฮียเอ้ย
ตายแล้วคน
เกือบตายนะเลนเดียว
นี่ม่วงคนเดียวใช่ป่ะ ม่วงเดียวป่ะยิงได้ไหม
ตาย
ก็ติดพิษตายหาแล้ว
โดนมาตินเผาตาย
นั่นเริ่มเลิกโยนก่อฟ้ากันเลยเพราะว่ากูเห็นก่อฟ้าบนละ
ไหนก่อฟ้าไม่เต็มก่อฟ้าไม่เต็มมันมดอันนี้ก่อฟ้าไม่เต็ม
โยนก่อฟ้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านฮิวอ่ะฮิวอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าก่อฟ้าที่ตรงเนี้ยมันไม่เต็ม
เออไม่เป็นไรกูถวายของดีๆ
เอ้ย
หุ้ย
ปืน
ของม่วงว่ะ
ม่วงปืนม่วงปืนม่วงดีหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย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 ของม่วงอ่ะโยนของฟ้าได้ของม่วง
แต่ต่อท่านต้องไปต่อต้องไปต่อหรือว่ามึงเอาของม่วงต่อยอดของม่วงมามด
โยนฟ้า
มันจะได้ทอง
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ่
นี
เอามาดิมาดิมาดิ
เชี่ยมาแล้วอ่ะ เชี่ยเด็กต้องตีตอนร้อนๆด้วย
โอ้ โอ้มาลงลงลงลิ้นลงลิ้นลงมาดูดูนะ
มาตินโดนไอ้เหี้ยมามด
อุ้ยได้ไปม่วง
ได้ม่วงเอ้ยได้ม่วงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่า
แล้วมาตินโดนอยู่ไงนี่เฮียกูหาไม่เจอ
ไม่รู้ เอามาเที่ยวที่ตายแล้วอ่ะ
มีข้อเสียอย่างเดียวเลยนะเว้ยคือกูไม่รู้ว่ากูยังเปิดไม่ครบ10 กล่อง มาตินคิวหมดเลยมั้ยเนี่ยหมดแล้วนี่
เหี้ยเอ้ยเกือบตาย
นี่ว่านับอันนับก็นับไปว่าดวงดีเหมือนกันนะ
เออนี่ก็ดวงดีนะเออจริงนี่ก็โชคนะ
เออ นี่ถือว่าดวงดีนะเอาจริง
ทุกคนโยนเงินให้หน่อยเดี๋ยวกูสุ่มเจ็ดลองสุ่มเจ็ดดู
ถือว่าเป็นโชคของมึงเหมือนกันว่ะเฮ้ยกูขออีก2 กล่องขอเปิดได้บอกว่าอีกกล่องหนึ่งละ
ได้เลย
เลยกล่องเดียว
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
มามอมีเมียให้มึงลุ้นอีกรอบลงเงี้ยนี่
เอาอะไรเอากระบี่กระบี่ม่วงมาแลกไหม
ดาบใหญ่ว่าดาบใหญ่เมื่อกี้เอาทำทุนต่อดิ
ไม่ดับดับอย่างไม่ใช้เอากระบี่ม่วงดีกว่า
เอามึงไม่เอาทำทุนมึงจบแล้ว จบแล้วอันเนี้ยเห็นปะ
เฮ้ยกูเสร็จแล้วมึงทำอะไรก็ทำเลย
นี่การพนันดิครับการพนัน
เฮ้ยกูเสร็จแล้วมึงทำอะไรทำไอสัตว์
เอากระบี่มั่วดับดับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีของมีกล่องพี่กี้กูด้วยของกล่องนึง
มั่วดับดับดีไหม
ทำไมไม่เสร็จอ่ะบิม
เออยังไม่เสร็จที่
โยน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 ไหมบีม
เอาจริงกูได้นะให้มึงโยนแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อศรัทธาไง
เอาเลย
อ่ะกูตีกันละ
นี่ไง ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่าเงินต่อเงินไอ้สัตว์แล้วมึงไปเอาอะไรไม่รู้กระบงกระบี่ไอ้มึงเลอะเทอะชิบหายไอ้เปรต
เฮ้ยมันต้องต่อในขั้นนี้ด้วยว่ะ
เออ
รู้หลักการว่ะแต่บีม
เขาเรียกว่าไอ้เหี้ยสิ่งเด็พนันอะ
บีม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 กลับมาก่อน
อะไรอะ
ขออาวุธขออาวุธ
<laughs> ไม่มีแล้วกูมีก็ของม่วงกูมีชิ้นเดียวแหละ เฮ้ยคนนี่หว่าคนผมว่าคนอยู่ข้างๆเลย
เนี่ยเออ กูอยู่ข้างมึงไม่อยู่ข้างกูกูโดน
กล่องทองเฮียเป็นโชคเป็นโชค
ไอ้พวกดวงไม่ดีอะ วางนี้ไอ้พวกไม่ยอมบอกแล้วบอกเลย ไปฮิว
นี่
กูโดนยกกูน่ายกว่ะมาไหนมาไหนมา ไอ้มีมูหลาดมูหลาดมาโดนมูหลาด
ผมว่าเหลือตัวเดียวที่มึง อยู่ไหน มันอยู่ไหนนี่ มันชุบเพื่อนมามอส
ต้องไง
มันเป็นตัวน้ำนี่หว่า
ตัวน้ำมันกูอยากสู้อ่ะแต่กูเลิกแล้ว
มามอสกูตายว่ะ
ตี ไหม
ไม่กูชุบได้มาเลยมาเลย
นี่ตัวน้ำมันเอาของกูไปแล้วเอาของกูแล้วมันอันติไปแล้วด้วย
เฮ้ย
มันมาชูเพื่อนมาชูเพื่อนหลังนู้นหลังนู้นมาชูเพื่อน
ไม่เราชุบมึงชุบมึง
ไม่ถึงว่ามันตีไปต่อ
ไม่เดี๋ยวกูชุบมึงแล้วกูโยงมึง
โยงกูไง โยงกูยัง
โยงแล้ว
ปัดนี้จะตายมันโยติน
โยงมาตินคิวมาติน
สวย ไป
กูดับกูดับมึงดับ
กูเข้าแล้วกูเข้าวง
ไม่หมดตายไม่หมดโฟกัสได้สัส ขอฮิวขอฮิว เออ
เอาดิ ปกป้องแม่หมอดิ
เชี่ยเรามีตัวที่คิวสู้วงได้เก่งที่สุดในเกม
โชคดีของเราอีกแล้วว่ะ
ที่อยู่เราอ่ะ แล้วไม่ดับปากทองนี่มันอยู่เราด้วย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา นี่ตรงกูตัวน้ำ
ฮิวอ่ะ เด้ง
ผมไม่ทันได้ไงวะ
เด้งไม่ได้ เอ้า ดับเดียวตายหลอดอ่ะ
ด้านหลังด้านหลังอ๋อไม่มีแล้ว แล้วตัวนั้นมีมูหลาล่ะไอตัวที่มีมูหลามันอยู่ไหนแล้ว
ดับปากทอง มันตายไปแล้ว
อยู่ที่กู
ฮัสตเปอร์คิก
ตายตอนเมื่อกี้
อยู่ที่กูไปแล้วกูโยนไปให้เองแล้วกูไปเอามาหมดแล้ว
ของมึง โอเคสวยโล้นอันนี้
หมดแล้วอยู่ที่กู
มีมูหลาดแล้วเนาะโอเคใช่เลยใช่เลย
หมดแล้วอยู่ที่กู
โอ้นี่โชคดีของเราเหมือนกันว่ะ
เออมันคือช่วงดีของ
เชี่
ไม่กู
เรานะ
ย
โชคดีกว่ากูมากๆเลยที่กูไม่สนใจพวกแม่งนะเนี่ย
กูบอกอยู่ว่าโชคดีของมาทีที่ไม่ตัดการเชื่อต่อไปแล้วกันแล้ว
ไอ้กู disconnect เลยเมื่อกี้
ไม่แต่ว่าดาบผู้ทองแม่งแรงมากเลยขนาดกูไม่เจ็บเลยนะ
เออ ก็เป็นโชคดีของเราที่มันแรงเลย
มันกูว่าที่คลีเว้ยมึงเชื่อดิ
จริงก็มึงอัพลักมาเยอะมันก็ขี้ไงเหมือนแอสซัสซินไงป่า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 
ไม่ เรากูถุ่มทีได้นี้เอาดิมาดิ กูถุ่มหนึ่งทีได้นี้เลย
เชียโชคดีของมึงว่ะ
ลองเลยไหมกูเลยลองเลยไหมกูเลย กูแม่หมอเว้ย
มึงเอาไปมึงเอาไปมึงทำอะไรทำกูแค่เกินด้วยอ่ะ
เชี่ย แม่ง
เล่นนี้ดิเล่นฮุกดิกูเล่นไม่เป็นอ่ะ
แล้วโชคดีของเราเลยเดี๋ยวนี้ แล้วกูยังไม่ได้ปลดเจดไม่ได้ปลดเฮียเลยสัตว์
กูไม่อยากเล่นนะดิ
บิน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 ได้
แล้วกูไม่อยากเล่นนะดิ
บินได้ขนาดนี้
แล้วกูไม่อยากเล่นนะดิคือกูไม่อยากเล่นนะดิมึงเอาไปเลยมึงอยากทำอะไรทำ
งั้นกูเข้าตัวละ
กูยังไม่ตายยังไม่ตายเฮีย
ใคร ยังหายใจ
ไม่ได้ เจย
ทุกคนแม่งมีของตัวเองแล้วมี
เฮ้ย
Heartstopper Kick มีมูลาดไอ้เหี้ยแล้วกูหามอฮอก แม่งคือโชค
กูไม่อยากจะพูดนะไม่อยากพูด
คือไม่โชคดี
บีมบีม
นะแต่ความโชคดีของเรา
ของเราอะเด็
เรียกเกณฑ์อะดิไอ้เหี้ยกูซ้อมสเต็ปเกินอะ
เออ ไอ้ของบิน
ซ้อมสเต็ปกูมีสองอันอะ
ไม่ได้ของกันนะของกันนะ
กูไม่อยากได้แข่ง
อ่ะไม่รีบ
เฮ้ยแต่กูหาเงินเองได้นี่หว่าเงินกู
เอาไปดิ
เออ
อัพตลอดเวลานี่ก็โชคดีของเรานะ
จริง
ดูดิเก็บเงินได้ตามพื้นอ่ะดูดิ
จริง
ดีคนทิ้งตังค์ ไปตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไหม
อ่ะไปตามแม่หมอไปเผื่อได้เจอโชคดีจริงๆด้วย
กูรู้สึกว่าถ้า
殺生の時間。
ใจกูบอกว่ามันมีบางอย่างเซนกูบอกนะ
อืมโอเคโชคดีของเราอะไรเดี๋ยวดิแล้ว
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้เรา top 5แน่นอนเลยแต่ว่ากูยัง
จริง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 
ไม่เห็นภาพที่หนึ่งมันจะมีแบบกำบังอยู่แล้วแก้กำใช่ไหม
โอเคโอเคได้ อันนี้ไม่ว่าจะที่ไหนกูจะลงคลิปแล้วก็ตั้งชื่อว่าโชคดีของเราแล้วกัน
เฮ้ย พี่โยกเดียวเราอีก
ไม่คือโชคดีของเราจริงไอ้เหี้ย
โชคดีของกูด้วยไอ้เหี้ยกู disconnect ไปแล้ว
เลอะเทอะจริงอะ อะไรมึง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไอ้เหี้ยไม่งผีอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ใช่เพราะมันเป็นจริงนะไอ้เหี้ยเพราะเป็นหลอนไอ้เหี้ย
ชี้อะไรก็โชคดีแล้วนะกูว่ากูซื้อยาอาจจะได้ยา
เออ เบิ้ลเหรอ
สีทองนะแบบยาฟ้าเป็นสีทองแบบใน
เชี่ยเกรดอัพเกรดไม่ใช่ยาฟ้าแต่เป็น โอ้โห
พอ
ยิบซิปครั้งเดียวเลยทั้งเลือดได้ทั้งนั้นอะเชี่ยได้ที่ปลดมาครบเลยว่ะไอ้เหี้ยโชคดีของเราจริง
จริงๆไม่
หนึ่งกล่องอะ
ซิปหนึ่งครั้งอ่ะมีวงฟ้าลงหัวหนึ่งทีอ่ะ
あれ、役に立て。
นี่เหรอ กูสามารถได้เลยเว้ยเป็นอย่างนั้นแน่นอน
เฮ้ยเชี่ยกระเป๋าด้วยว่ะไอ้โชคดีของเราจริงๆด้วยเนี่ย
ที่ของเรา
ต่อให้ไม่มีตังค์ปลดแม่งเราก็ใช้โชคปลดได้เหี้ยของจริง
แล้วกูเก็บเงินตามพื้น
ตังค์เอาไปทำอะไรเอาไปเผชิญโชคของจริง
ไม่หมอขอค่าครูหน่อย กูไม่ขอเงินแล้วทีหลังกูขอค่าครูดีกว่า เอา1,000เอา1,000
1,100เฮียอะไรมี300
ขอ
เออเยี่ยมมากขอบคุณครับ
เฮ้ยเชี่ยโดนหัวไปว่ะเชี่ยเมื่อกี้มันจริงๆโดนหัวนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเหมือนกันนะ
อืมจริง
เอาจริงมึงเล็งที่ไหนก็ได้ก็โดนหัวหมดเลยอะตอนนี้
เออจริง
そいつの寿命は
ไอ้เหี้ยมันมอสช่วยเสกเกาะม่วงให้กูหน่อยได้ป่าวะ
อืม
ค่าครูมาก่อน
โอเคได้เลย
โอ้โหไม่ห้ามฟ้าห้ามฟ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่เกาะทองเกาะทอง
ไปแล้ว
ほらほら、私の刃を見るがいい。
เรามา
เกาะทองเกาะม่วงเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นโชคดีของเราเหมือนกัน
ได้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 โชคดีของเรา
เราชนะไอ้เราชนะง่ายเลยไฟนี้เราชนะง่าย
มาเดินเติร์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 
ไอ้เหี้ยมันโดนเติร์ดไอ้เหี้ยมันโดนเติร์ด เรารอเลยเรารอเลยเรา
บอกเลยเห็นไหมมึงเห็นไหมกูพูดไหมครับเราชนะง่าย
ยิงไงตาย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 โดนยิงตายโชคดีของเราไอ้ยิงตาย โอ้โห เงาทองเงาทอง
ยิงโดนยิงโดนยิงโดนเอ้ยเฮ้ยไม่ตายไม่ตายคนนี้ตายคนนี้ตายเลย
กูรู้พวกกูเข้าไป เน็ตเดี๋ยว
เฮ้ยโชคดีของเราโชคดีของเราโอ้โหทาง
บี
นี่ไม่มีคนเลดี้มีคนเลดี้มองหันมามองหลัง
กูดักแล้วกูดักแล้วกูดักแล้ว
邪魔するの。
ไม่ได้
โชคดีของเรา คนฮิวได้ โชคดีของเรา
เดี๋ยวกูช่วยอยู่ด้านหลังไอ้เฮียก็เฮียละ
ฮิวเดี๋ยวฮิวอยู่ฮิวไม่ได้
โชคดีของเรา
อ้าวโดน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  ฮ่าไอ้เชี่ยจะเดียว
อ๋อของมันเหรอไม่ใช่ของเราเหรอ
ใช่ใช่ของมันของมันของมัน
อยู่นะถึงว่า
ไม่ได้หรอกของมันแบบเอ้ยโหได้วะ ง่ายงานก็เปิดเลยน่าจะดับก่อนเลย ครับของครับพี่ ขอท่านโดนเติร์ดจะเป็นโชคดีของเรา
โดนรวบไอ้เฮีย
หมอฮอกกันเองเลย ไปเลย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 ก่อนไปก่อน
โดนไปได้ยังไงเนี่ยไอ้เฮียดอกเมื่อกี้
เฮ้ยไม่หมอสัมผัสได้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีหมอผี
แม่หมอรู้ไม่หมอไม่หมอโดนของ
ลากก่อนไอ้เหี้ย
ผมแย่ผมแย่ ผมแย่
欲しいことがあるなら言ってみなさい。
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วเว้ย
นี่ได้ดีไหม
โชคดีของเราเลยเว้ย กูปากได้สักที
โชคดีที่มีแบบบอกผีมาปราบไม่บอก